สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้จัดคันชิงหลิวมาใหม่ เป็นรุ่นเอ่ออะไรวะ Haibin กุ้ยโจว นะครับ ไผ่โพธิ์ดำโอ้ราคานี่เดือดมากนะ สี่พันสามร้อย นะครับ ราคาดุจัด คันชิงหลิวระยะ สามจุดศูนย์ เป็น ทูแพ็ค สี่พันสามร้อย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่า เวทนะครับก็ว่ามันเป็นเวทอ่อนนะเป็นเวทอ่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะสำหรับสายแบบสายเสพนะครับว่า คือแบบไม่ต้องการแบบเรียกว่านะไม่ต้องการแบบแข็งมากอัดปลาอะไรเงี้ยนะ ค่อยๆอัดค่อยๆแบบเสพนะ สายแบบอ่อนช้อยเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันว่าเป็นไง โอ้ไม่รู้ผมไปตัดโดนอะไรหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นกล่องไม้เลยนะเห็นเขาว่านะ ขอแกะดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ ร้านก็ส่งมามีประกันด้วย สามพัน นะ ก็คงต้องมีประกันแหละเพราะว่ากลัวมันจะพังใช่ไหมเสร็จแล้วก็เลยสั่งสาย สั่งสายหน้ามาด้วยนะขอแกะออกมาก่อน ไม่รู้ร้านของแถมอะไรมาให้บ้างนะครับ ทุกคนแกะยากจริง ขอตัดอีกนิดนึง ช่วงนี้ก็บ้าชิงหลิวนะครับ ก่อนหน้านี้ไปตกพวกซื้อพวกคันสปรินต์มาตกนะมันไม่ค่อยสนุกผมว่านะเพราะว่าเราไม่ได้ไปตกหมายธรรมชาติบ่อยไง ส่วนใหญ่จะเป็นไปแบบบ่อแบบ เขาเรียกว่านะ ส่วนใหญ่จะไปบ่อยนี่เว้ย ส่วนใหญ่จะไปบ่อ ตกปลานะเพราะฉะนั้นบ่อตกปลามันก็ไม่ได้กว้างไม่ได้ใหญ่มากนะ มันตกแค่เขาเรียกว่านะ ก็ปลาที่มีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่พวกปลานิลเนาะ เมื่อวานไปตกที่บ่อน้องขวัญได้ปลาส่งด้วยนะ อ่ะโอเค เขา นี่ก็จะเป็น N นะ Handling นะ ไม่รู้รุ่นไหนอะไรยังไงแต่ตัวนี้รุ่นท็อปแต่ตัวนี้ไม่รู้รุ่นท็อปหรือเปล่านะ แกะก่อนแป๊บนึง ทำไมมีท่ออะไรมาให้ด้วย สงสัยเขาเอาคันใส่ไว้ในท่อปะ แล้วก็ตัวกล่องก็เป็นกล่องไม้ไว้ใส่คันวะเดี๋ยวขอดูกันนิดนึง ไม่รู้แพ็คมาแบบไหน แกะแกะ สงสัยที่มันแพงอ่ะผมว่ามันแพงกับกล่องไม้นะ <laughs> น่าจะแพงกับกล่องไม้นะครับนะ กล่องไม้เห็นไหม Haibin กล่องอะไรก็ไม่รู้อ๋อโอเค เขาไม่ได้ใส่กล่องไม้มาให้นะ เขาไอ้นี่ใส่ตัวที่เป็นท่อ พี วี ซี กันหัก โอ้แถมทุ่นมาให้ได้ตัวหนึ่งนะ สุดยอดมากร้าน เอส ที สวยงามทุ่นโอเคอยู่ดีๆก็ได้ทุ่นมาฟรีมาใช้ตัวหนึ่ง อ่ะโอเคอันนี้จบไปกล่องเอาไว้สำหรับเวลาไม่ได้ใช้ก็เอาใส่ไว้โชว์เนาะ แหม feeling feeling หรืออารมณ์ยังกับแบบเป็นกระบี่เลยนะไม้ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนธรรมดานะ สกรีนด้านหน้านะเป็นภาษาจีนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Haibin นะเขาเรียกว่า Haibin กล่องไม้ กล่องก็มีรอยนิดหน่อยนะคิดว่าน่าจะเป็นจากการขนส่งหรือไม่ก็เป็นการรัดเชือกรัดอะไรมานะ ไม่รู้คันแพงกับกล่องหรือเปล่าอ่ะโอเคเราไม่ดูกล่องเราไปดูคันดีกว่าไฮไลท์ เดี๋ยวค่อยเอาคันมาใส่ในกล่องให้ดูนะครับ มีแถมทุ่นให้ด้วยโอเคแต่ว่าตัวนี้ผมสั่งแยกนะ ตัวนี้สั่งแยกนะครับ นึบโอ้โหซองแม่งสวยว่ะ ซองนี่โอเคเลย ดีกว่าทุกรุ่นที่สั่งมานะ เพราะว่าตัวนี้เป็นพลาสติกนะ พลาสติกนูน Haibin เลยนะ แล้วก็เป็นซองผ้าสกรีนเป็นเหมือนคล้ายๆกับผ้าด้ายเนาะ ผ้าด้ายนะครับนะ แล้วก็เป็นซองไว้ใส่อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวคันกันดีกว่าเป็นยังไงแต่ก็บอกว่าตัวนี้โคนมันเล็กนะโคนมันเล็ก คือมันเป็นแบบ weight อ่อนนะ weight อ่อนสายเสกนะครับกุ้ยโจวไผ่โพธิ์ดำโอ้แม่งเล็กจริง เล็กเวอร์เลย โอ้โหแม่งเล็กจัด นะ ดูดิ ห้า ความโตน่าจะประมาณห้ามิลนะ เล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้แล้วแหละนะอืมนะ ก็เป็นทั้งหมดสามท่อนเช่นเดิมนะเดี๋ยวดูรายละเอียด detail กันก่อนนะครับ ด้ามจับนะ ด้ามจับเป็นเอ่อเป็นเชือกนะ น่าจะเป็นเชือกนะแล้วก็พันเป็นวัสดุตูดเป็นพลาสติกนะ ก็ texture การจับก็โอเคนะเล็กมากเลย เสียวหักว่ะนะ เช่นเดิมนะ เป็นโลโก้ Haibin นะโลโก้เพนกวินใช่ป่ะนะแล้วก็สกรีนนะ ตัวนี้ทำ detail เหมือนเป็นแบบไผ่เลยนะ เป็นแบบไม้ไผ่นะ มันไม่กลมเลยซะทีเดียวนะมันตัดนะเห็นไหมดูนะมันตัด ตัดตัวนี้เป็นคล้ายๆเปลือกไผ่นะอืมสวยจริงๆเลียนแบบไผ่ธรรมชาติแต่วัสดุคงไม่ใช่ มี detail ดูดิ detail มีสี มีอะไร ไม่กลมนะตัวนี้นะ เหมือนกับเป็นแบบกิ่งไผ่แล้วตัดออกอะไรอย่างเงี้ย feeling อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ สวยงามมากแล้วก็มีจุกข้างในน่าจะมีก้านโอ้ก้านแม่งข้างในเดี๋ยวขอดูก้านข้างในก่อน มีหรอวะ ต้องมีสิ ไม่มีไม่ได้โอ้มาละ ก้านปลายนี่แบบ เล็กฉิวเลย ฉิวมากนะ เช่นเดิมโอ้ปลายแม่งอ่อนว่ะ เสียวหักเหมือนกันนะเนี่ย เสียวหักเลยแหละนะตัวปลายก็เป็นไอ้นี่ แบริ่งนะ ไหมแบริ่งนะเห็นไหม โอ้มันอ่อนมากเลยนะเนี่ย ปลานิลไซโลมันจะเอาอยู่ป่าวะ นะ ปลานิลไซโลจะเอาอยู่ป่าวะ มันแบบ เห็นคันเห็นด้ามแล้วแบบโอ้โหมันไม่ธรรมดาเลยนี่ดูดินี่เป็นด้ามที่สองด้ามกลางนะ detail ลายหรืออะไรเนี่ยโอ้โหแม่งสุดจัดนะกล่องแล้วก็สวยแบบ เหมาะแก่การสะสมมากนะ สวยสุดๆนะ detail นี่แบบ สี่พันสามนี่ไม่รู้แพงกับอะไรสงสัยแพงกับกล่องแล้วป่ะ เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูว่างานเป็นยังไงคุณภาพโอเคหรือไม่นะครับ โอ้บอกตามตรงนะ แม่งเล็กมาก นะเล็กกว่านิ้วก้อยนะ ยังเสียวอยู่ว่ามันจะหักหรือเปล่านะเวลาไปอัดปลา เวทแม่งอ่อนมากนะ อ่อนจริงๆนะ อ่อนแบบอ่อนแบบเห็นแล้วแบบโอ้โหน่ากลัว แต่ถามว่าสวยไหมถือว่าโอเคแหละนะ เลียนแบบไม้ไผ่นะครับ นะ ปลายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ปลายนี่ปลายอ่อนเลยดูดิ เสียวหักเลยนะ อ่ะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ กุ้ยโจ ไผ่โพดำ โอ้แม่ง ก็เดี๋ยวไว้ผมไปลอง test นะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบทั้งหมดสามคันที่ผมมีนะครับว่า สรุปแล้ว feeling หรือเป็นอย่างไรผมจะมีทั้งหมดสามคันนะมีข้อม่วง ไผ่ข้อเขียวแล้วก็ตัวนี้นะไผ่โพดำหรือว่าเป็นกุ้ยโจนะตัวนี้จะเล็กที่สุดข้อม่วงจะใหญ่สุดแล้วก็กลางมาจะเป็นข้อเขียวแล้วก็จะเป็นตัวนี้เล็กที่สุดเวทอ่อนสุดละนะครับโอเควันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ลาไปแล้วครับกับตัวที่เป็น ไผ่บินกุ้ยโจไผ่โพดำสวัสดีครับ